วันนี้ก็จะขอนำท่านเข้าสู่วิถีชีวิตการใส่บ่วงดักหนูนะครับผมเป็นกับนะครับเป็นกับ ตอนนี้เราก็เลาะมาตามริมคลองเนาะ เลาะมาตามริมคลองนะครับผม ตอนนี้ ตามริมคลอง นี่ต้นจบกนะครับผม เราก็จะมาใส่ตามโพนตาแหกหรือโพนทั่วไปนี่แหละครับ ตอนนี้จ่าพงกำลัง ลงมือนะครับ อาหารในการ วางกับดักของเราก็จะมี รำคั่วนะครับ ใส่ น้ำหอมนิดนึงนะครับ น้ำหอมดีๆ ต้องเป็นน้ำหอม ที่มีกลิ่นหอมนะครับผม การวางกับเราก็ต้อง ใส่ ผูกเชือกไว้ด้วยใช่ไหม ถ้าไม่ผูกเชือกเดี๋ยวหนูมันพาไปนะครับ อุ้ยนี่ตัวใหญ่นะนี่ นะครับจ่าพงก็วางแล้วนะครับ วางเสร็จก็จะ ใส่ อาหารเข้าไปนะครับผม อ๋อโรยอาหารไปแล้วนะครับผม ต้องโรยดีๆนะครับ อย่าให้ไปถูกไอ ตัว อันนี้มันนะเดี๋ยว มันจะลั่นหนีบมือ นะครับ นี่อะไรขาวๆดอก
ไข่งู
ไข่งูว้าย
ไข่
ไข่งูเหลือมมั้ง
ไข่งูดินี่
เออ นี่เป็นไข่งูนะครับผม โอ้โห นะครับผม น่าจะเป็นงูอะไรก็ไม่รู้ นะครับ อุ้ยเบลเลอร์เลยครับผม ขาว นี่นะครับนี่นะครับ วางไปแล้ว วางกลับไปแล้วนะครับผม นั่นวางไปแล้ว พอหนูเขาออกมาเขาก็จะ มากินปั๊บ มันก็จะลั่นตับนะครับผมใส่กี่หลังอันนี้ ใส่หลังเดียวนะครับผม นี่จ่าพงก็จะไปเดินทางไปที่แห่งใหม่แล้วตามริมขอบไม่มีบ่ ริมขอบคลองนี่ ฝั่งโน้นเหรอ โอ้นี่ไข่งูนะครับผมไข่งู มีอยู่สี่ฟอง หรือมันน่าจะเยอะกว่านั้นอาจจะอยู่ข้างบนข้างใน มันร่วงลงมาเนาะ ตัวใหญ่นะเนี่ย นี่ นะครับ หรือจะเป็นไข่ไอตัว เงินตัวทอง หรือไข่เต่า อันนี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับผม วิถีชีวิต สรรพสัตว์บนโลกนี้ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เดี๋ยวไปฝั่งนู้นครับ จ่าพงก็เตรียมกับมาประมาณ 30 หลังนะครับ บางวันก็ได้ 10 กว่าตัว บางวันก็ได้สามสี่ตัว บางวันก็ไม่ได้เลย แล้วแต่นะครับผม เพราะกลางคืนมันก็จะมีคนมาล่าเหมือนกัน ก็มารบกวนกับดักเรานะครับ มันก็เลยไม่กิน อันนี้ผมก็จะไปดูจ่าพงก่อน อึ๊บ มีหนามมาจับ ต้องลุยน้ำใส่นะครับผม ต้องลุยน้ำใส่ ไต่คลองลงไป อุ้ย ยูคากอนี้สวยมากเลย เขาไม่ขายบ่ เนี่ย ยูคาของใครไม่รู้นี่ สวย น่าจะได้กอละตัน ก็โอเคนะครับผม ใส่บ่วงเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจ่าพงก็ยังเหลืออีก 20 กว่าหลัง ก็จะไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับผม กับเพจก้าวตามรอยพ่อ หรือช่องอภิวัฒน์ ทำทอง หรือมังกรโมบายทาง YouTube และ TikTok นะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับผม ที่คอยเป็นกำลังใจให้กัน ตามสายห่องนี่คลองหนูจะเยอะครับ ขอบคุณครับผม